สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาเต้นเพลง Cheerleader นะคะ เราอยู่โรงเรียนท.4 นะคะ ตอนนี้เราอยู่ป.5 ว่าเพลงเรา จะเหมือนโรงเรียนอื่นหรือเปล่านะคะ ก็มาดูกัน เพลงแรกคือเพลงลงสนาม มาลองฟังค่ะ ลงสนามพร้อม 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 ลงสนาม 3 4 ลงสนามด้วยความสง่าเก่งกล้าเหนือใครเราคนจริงมาชิงชัยไม่มีใครหาสู้เรามาเชียร์เป็นแรงช่วยด้วยใจของเพื่อนพอเพื่อสิ่งร่วมจะได้ของความเป็นหนึ่งเหนือใครความเป็นหนึ่งเหนือใคร <coughs> ลงสนามด้วยความสง่า กล้าเหนือใครเราคนจริงมาชิง ให้หาสู้เรามาเชียร์เป็นแรงช่วยด้วยใจของเพื่อน เพื่อสิ่งมุ่งจะได้ของความเป็นหนึ่งเหนือหนึ่งความเป็นหนึ่งสองความเป็นหนึ่งห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
เรางานป้ากัน20คนก็ได้แค่20
เพลงต่อไปนะคะ เพลงที่สองคือเพลง งั้น ขอ เวลาสักแป๊บนะคะ ว่ามีเพลงอะไรบ้างว่ามันเยอะมากค่ะ เยอะไม่มากหรอกเพราะเราอยู่สีม่วง ก็ บายพักแป๊บหนึ่งนะคะ เพลงต่อนะคะ เพลงที่สองคือ เพลงแทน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  สีม่วงจิกค่ะ ไปดูกันเลยแต่ว่าขอเปิดไฟแป๊บ ไม่รู้จะสว่างขึ้นหรือเปล่า โอ้ไม่เปิดดีกว่า สีม่วงจิกพอ สีม่วงจิกพร้อม1 2 1 2 3 1 2 1 2 1สีม่วงจิก3 4สีม่วงจิกจิกค่ะจิกจิกจิกค่ะสีม่วงสายใส่ค่ะสายสายใส่ค่ะสีม่วงโยกโยกค่ะโยกโยกโยกค่ะสีม่วงขา กรีดค่ะ สีม่วงจิกจิกค่ะจิกจิกจิกค่ะสีม่วงสายใส่ค่ะสายสายใส่ค่ะสีโยกโยกค่ะโยกโยกโยกค่ะสีม่วงค่ะ กรีดค่ะ เพลงที่สามคือเพลงรถตุ๊กตุ๊กนะคะ ไอ1 2 1 2 3 1 2 1 2 1ไว้ที่หลังนะคะว่าเหนื่อย รถตุ๊กตุ๊กพร้อม รถตุ๊กตุ๊ก3 4รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกกองเชียร์สีม่วงใส่เกียร์สีเหลืองหล่นตุ๊บรถตุ๊กตุ๊กบรรทุกกองเชียร์สีม่วงใส่เกียร์สีเหลืองตุ๊บ เพลงที่สี่นะคะ เป็นเพลงอะไร บะหมี่นะคะบะหมี่ บะหมี่พร้อมบะหมี่3 4บะหมี่บะหมี่บะหมี่ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัวบะหมี่ไม่รู้ตัวถูกชั่วละออกไป เอามาแหย่รูถูถูไถไถแสบแสบคันคันมันปนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ใครได้ช่วยออกที่ บะหมี่บะหมี่บะหมี่ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัวบะหมี่ไม่รู้ตัวถูกคนชั่วละออกไปเอามาแหย่รูถูถูแสบแสบคันคันมันปนกันไปออกก็ไม่ได้ใครออกได้ช่วยออกที่ พักอีกสัก1 นาทีนะคะ มาแล้วค่ะ เพลงที่เท่าไหร่แล้วนะคะจำไม่ได้แล้ว นับด้วยนะคะโอเค ก็ไปเพลงที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้แต่ว่าเพลงกิ่งกระเด้งค่ะ กิ่งกระเด้งพร้อมกิ่งกระเด้ง3 4กิ่งกระเด้ง พอสเก่ง ใครมาเบ่ง กระเด้งออกไป กิ่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งคอสเก่งสเก่งสเก่งใครมาเบ่งมาเบ่งกระเด้งออกไป กิ่งกระเด้ง พอสเก่ง ใครมาเบ่ง กระเด้งออกไป กิ่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งคอสเก่งสเก่งสเก่งใครมาเบ่งมาเบ่งกระเบ่งกระเด้งออกไป เพลงโรตีนะคะ โรตีพร้อมโรตี3 4โรตีแผ่นใหญ่ๆอันนี้ใส่ไข่อันนี้ใส่นมโรตีแผ่นใหญ่ใส่นมอันนี้ใส่ไข่โรตีแผ่นใหญ่ๆอันนี้ใส่ไข่อันนี้ใส่นมโรตี อันนี้ใส่นมอันนี้ใส่ไข่ พักอีก1 นาทีนะคะ2 เพลง1 2 เพลงนะคะเราจะพัก1 รอบไปนะคะต่อไปนะคะก็เป็นเพลง เนกาแฟนะคะ เนกาแฟพร้อมเนกาแฟ3 4เนกาแฟนี่กาแฟ Coffee Mate Coffee Mate Coffee Mate เนกาแฟ เนกาแฟเนกาแฟ Coffee Mate Coffee Mate Coffee Mate เนกาแฟ เพลงที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ ต่อไปก็เป็นเพลง Banana นะคะ Banana พร้อม Banana 3 4เพีย banana เพียเพีย banana เพียเพีย banana shake shake banana shake shake banana shake shake banana go go banana Go banana go เพีย banana เพียเพีย banana เพียเพีย banana shake shake banana shake shake banana shake shake banana go go banana go go banana go go banana go จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย